สวัสดีค่ะ madameoh ที่ดินสวยค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทางช่อง madameoh ขายที่ดินสวยราคาถูก วันนี้นะคะ โอจะพาไปชมที่ดินแบ่งขายใกล้กรุงเทพค่ะ อยู่ที่คลอง สามสิบ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ใกล้กับมสวองครักษ์ด้วยนะคะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นล็อกๆค่ะ ล็อกละหนึ่งไร่นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสน กว่าๆเท่านั้นถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ตามโอไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ที่ดินโครงการนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลทองหลาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ ก็จะเป็นที่นานะคะ แบ่งขายล็อกละหนึ่งไร่ค่ะ มีหน้ากว้างนะคะ ติดถนน สามสิบเจ็ด เมตร และมีความลึก สี่สิบสอง เมตรนะคะ อันนี้คือแปลงละหนึ่งไร่ แล้วก็ถนนหน้าแปลงนะคะ ก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะ กว้างถึง แปด เมตรเลยนะคะ มองจากทางด้านหลังโอก็จะเห็นนะคะ กว้างมากๆ แล้วตรงเนี้ยเขาจะทำเป็นถนนลูกรังบดอัดให้ แล้วก็ใส่หินคลุกมาอีกทีนะคะ และจะมีไฟ solar cell นะ ส่องสว่างไปตามทางให้ด้วยนะคะและตรงเนี้ยพิเศษสุดๆค่ะ คือจะต่อไฟฟ้าประปาให้ถึงหน้าแปลงทุกแปลงด้วยนะคะ ทางด้านหลังโอเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นข้างหน้าโครงการนะคะ ซึ่งเป็นถนนลาดยางเนาะ ก็จะมีรถสัญจรไปมานะคะ ตรงนี้ไม่เปลี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้คือหน้าแปลงนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะ กว้าง สามสิบเจ็ด เมตรนะ ตรงถนนหินคลุกตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จากเสาแดงตรงนี้นะ แล้วก็ไปถึงเสาแดงตรงโน้นนะ กว้างมากๆเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ทุ่งนานี่เขียวขจีเลย มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ บรรยากาศนี่ลมเย็นสบายค่ะ เดี๋ยวรูปแปลงแต่ละแปลงเป็นยังไง แต่ละโซนแบ่งยังไง ให้ชมตามภาพมุมสูงได้เลยค่ะ ทางด้านหน้าเนี่ยนะคะ ติดถนน แล้วด้านหลังเนี่ยจะมีลำรางนะคะ อยู่ท้ายแปลงให้ทุกแปลงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะ ก็จะมีน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ เหมาะที่จะทำบ้านสวนในฝันทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่ต้องการที่จะขุดบ่อนะคะ แล้วก็ปรับถมที่เนี่ยนะ ทางโครงการทำให้ฟรีด้วยค่ะ ในราคานี้เลยนะคะ หนึ่งไร่เนี่ยนะคะ ขายเริ่มต้นที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้จะมีจำนวนจำกัดนะคะ ต้องรีบๆหน่อยนะคะ และถ้าหากใครไม่ต้องการที่จะขุดบ่อปรับพื้นที่อะไรนะคะก็สามารถมาขอเป็นส่วนลดได้ด้วยนะคะและก็พิเศษสุดๆอีกรอบค่ะมีราคาสำหรับนักลงทุนด้วยนะคะถ้าหากว่าใครนะคะซื้อยกโซนนะคะโซนละห้าแปลงนะก็จะมีราคาพิเศษให้ค่ะ นอกจากเราจะเข้าออกทางด้านหน้าโครงการที่เป็นถนนลาดยางแล้วนะคะเราสามารถเข้าออกตรงกลางโครงการได้ด้วยนะถนนตรงนี้ค่ะเป็นถนนที่เลี้ยวมาจากถนนลาดยางค่ะแล้วก็คู่ขนานมากับถนนในโครงการนะมีลำรางสาธารณะนะคะเลียบมาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วพอมาถึงตรงนี้นะคะเราก็เลี้ยวไปตามถนนนะคะตรงนี้เนี่ยสามารถไปตัดผ่านตรงกลางโครงการได้นะคะระหว่างโซน D และโซน E ค่ะมีลำรางใหญ่นะคะซึ่งเป็นลำรางสาธารณะนะคะอยู่ข้างๆถนนเส้นนี้ด้วยค่ะ ทำเลของโครงการนะคะก็จะอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอบ้านนาและตัวอำเภอองครักษ์เลยนะคะอยู่ใกล้กับถนนสี่เลนเพียงแค่ห้ากิโลเมตรอยู่ใกล้ถนนสุวรรณสอนเพียงเจ็ดกิโลเมตรนะคะใกล้มสวองครักษ์เพียงสิบสี่กิโลเมตรและอยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียงห้าสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจที่ดินโครงการนี้นะคะติดต่อได้ที่คุณออนตามเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ที่โอขึ้นให้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนติดต่อโอได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด madameoh แอท เอ็ม เอ ดี เอ เอ็ม อี โอ เอช อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะและอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆราคาถูกๆได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้นะคะโอคงจะต้องลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ